การสะเดาะกรรมสะเดาะเวรนั้นน่ะสามารถที่จะ สะเดาะกรรมได้จริงหรือไม่เจ้าคะ
คำว่าสะเดาะกรรมสะเดาะกรรมเนี่ย หลวงพ่อยังไม่เข้าใจเลยนะว่าสะเดาะกรรมเนี่ยหมายความว่าอย่างไรไปสะเดาะกรรม ที่จริงกรรมดีกรรมชั่วเราต้องสะเดาะมันเองเราต้องทำมันเองเราปฏิบัติตัวของเราเองเนี่ยเราจะสร้างกรรมดีกรรมชั่วกรรมมันมีอยู่ที่เราดีอยู่ที่เราชั่วที่เราสวรรค์อยู่ที่เรานิพพานอยู่ที่เรา ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เราทั้งหมด แล้วเราจะไปให้คนอื่นมาสะเดาะกรรมออกให้เราได้อย่างไรเราต้องสะเดาะตัวเราเองเนี่ยตรงนี้กรรมมันอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ว่าให้คนอื่นมาเอากรรมออกให้เรามันเอาออกไม่ได้นั่นแหละ เหมือนจิตของเรามันยังมีโกรธนั่นแหละแล้วใครจะมาเอาโกรธออกจากหัวใจเราได้ เราต้องเป็นผู้เอามันออกเองนะความโกรธมีอยู่ที่ตัวเราเราต้องถือตัวเราเนี่ยปฏิบัติเพื่อละความโลภเพื่อละความโกรธเพื่อละความหลงเพื่อละทิฏฐิโมหะโทสะออกจากจิตจากใจของตน เพราะมันมีอยู่ที่ตนมีอยู่ในหัวใจของตนตนต้องชำระตนตนต้องปฏิบัติตนตนต้องทำตนเนี่ยตนนี้ตนจึงจะเอาออกได้และเราจะให้คนอื่นเข้ามาออกให้เราสะเดาะออกให้เราได้อย่างไร กรรมทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเราต้องเป็นผู้ที่ปฏิบัติตัวเราให้พ้นกรรมได้ก็คือตัวเราต้องทำตัวเราให้พ้นกรรมคนอื่นจะทำให้เราเนี่ยพ้นไม่ได้เราต้องทำตัวเราให้พ้นกรรมมันจึงพ้นได้นั่นเอง เนี่ยนี่คือเรื่องของกรรมที่ถามหลวงพ่อ ว่า คนอื่นเขาจะมาสะเดาะกรรมให้แก่เราเนี่ยมันสะเดาะไม่ได้ เรามีกรรมจะให้คนอื่นมาสะเดาะเอากรรมออกจากตัวเรามันก็ออกไม่ได้หรอกกรรมมันเป็นของใครของมันมูลของใครของมันสมบัติของใครของมันแหละที่เราหาได้นั่นแหละ เราจะได้ดีได้ชั่วก็เพราะเราเราจะทำดีทำชั่วก็เพราะเราเราจะหาสวรรค์ก็เพราะเราเราจะหานิพพานก็เพราะเราเราปลูกมันเองเราฝังมันเองเราปรุงมันเองเราแต่งมันเอง นี่แหละของพระพุทธองค์จึงสอนพวกเราทั้งหลายว่าตนแลเท่านั้นเป็นที่พึ่งตนและตนจะไปพึ่งอย่างอื่นมาสะเดาะสิ่งของอะไรออกให้จากจิตจากใจเราตรงนั้นเขาออกไม่ได้เราต้องเอาออกเอง อย่างนี้จึงถูกต้องถ้าเราต้องเป็นผู้ปฏิบัติเองชำระมันเองเอาออกเองอะนะคนอื่นจะเอาโกรธออกจากหัวใจเรามันออกไม่ได้หรอกนอกจากตัวเราจะปฏิบัติตัวเราเอาออกเองจึงจะออกได้นั่นเองนะ เอามีอะไร
อ้าวหลวงพ่อเจ้าคะแล้วทีนี้ถ้าหากว่าสะเดาะกรรมไม่ได้แล้ว บางท่านบอกว่าให้มาสะเดาะกรรม คิดว่าอาบน้ำมนต์เอ่ยอะไรเอ่ยต่างๆ ทำพิธีกรรมจุดธูปจุดเทียนบูชายัญต่างๆว่าเป็นการสะเดาะกรรมสะเดาะเวรแสดงว่าเป็น ไม่ทราบว่าจะว่าอย่างไรเจ้าค่ะว่าวิธีการนี้มันเป็นการ เกี่ยวกับเรื่องศาสนาอะไรหรือเปล่าเจ้าค่ะหรือว่าหลอกลวงอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
สิ่งเขาเหล่านี้หลวงพ่อก็บอกแล้วว่ามันไม่มีใครที่จะมาสะเดาะกรรมออกให้ตนได้นอกจากตนสะเดาะตนเองตนทำตนเองตนปรุงตนเองตนแต่งตนเองหลวงพ่อก็บอกแล้ว ไอ้เรื่องสิ่งเขาเหล่านี้ มันอยู่ที่ตัวเราทั้งหมดเราปรุงมันเองเราแต่งมันเองเราสร้างมันเองแม้ปัญญาเราต้องหาเองความรู้เราต้องหาเองปัญญาต้องหาเองนะศีลธรรมเราก็ต้องปฏิบัติเองทำเอง เราปรุงให้ตนเราแต่งให้ตนเราสร้างให้ตนทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวตนของมนุษย์เราทั้งนั้นแหละมันไม่ได้อยู่กับสิ่งที่ว่าเขาจะมาเสกให้เราเป็นได้เนื้อเสกให้เราเป็นได้นี่ เขาจะมาสร้างสิ่งเขาเหล่านั้นมาสร้างกับเรามันสร้างอะไรมันก็ให้บุญเหมือนกับบุญมันให้กันไม่ได้ละบุญเราจะไปให้ใคร มีบุญแล้วจะบุญไม่ให้ผู้อื่นโยนมาให้เลยไม่ได้หรอกนะเราต้องปฏิบัติบุญตัวใครตัวมันตนแล้วไปพึ่งตนเท่านั้นมันจึงจะพ้นโทษมันจึงจะพ้นทุกข์ มันจึงเราหาบุญแล้วเราต้องเป็นผู้ส่งบุญถ้าเราหาบุญแล้วไม่ส่งบุญบุญก็อยู่ในปัจจุบันมันไม่ถูกส่ง ถ้าบุญเนี่ยมันเป็นของใครของมันเราหาได้เราก็ไปส่งถ้าเราหาไม่ได้ถ้าคนอื่นส่งแล้วเขาจะให้เราได้อย่างไรเราต้องหาตัวเราแล้วก็ปฏิบัติตัวเราแล้วเราต้องนำบุญไปส่งให้ตัวเรา มันเข้าตัวเราทั้งนั้นแหละเรื่องของบุญนะเป็นอย่างนี้นะ
แสดงว่าในเมื่อกรรมสะเดาะกรรมไม่ได้แล้วเนี่ย จะมีกรรมให้สร้างแต่กรรมดีเท่านั้น เพราะเราจะได้รับแต่ความดีใช่ไหมคะ
ก็ตัวนี้ตัวที่เราจะสร้างแล้วก็เอาไปด้วย พระพุทธองค์จึงสอนให้ทิ้งสิ่งที่มันไม่ดีปฏิบัติดีๆ และตัวดีมันจะไปกับเรามันไปสนองกรรมให้แก่เราก็คือตัวดีมันจะไปสนองกรรมให้เรา พระพุทธองค์จึงให้ทิ้งสิ่งไหนที่มันไม่ดีพระพุทธองค์จึงสอนมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยสอนให้ยึดถือศีลถือธรรมถือคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยละความโกรธละความโลภความหลงละออกจากใจจากจิตของเรานั่นแหละ แล้วทีนี้เราก็คลายความโลภความโกรธออกจากจิตใจแล้วมันมีแต่สิ่งที่มันดีๆ แล้วตัวดีตัวนี้มันจะไปกับเราเนี่ย แต่ถ้าเราจะไปนิพพานเราต้องทานความดี ทานความดีจริงๆแล้วเนี่ยมันก็หมดทานเสียจนมันหมด ทีนี้มันก็ถ้ามันหมดแล้วตัวนั้นมันจะไปนิพพาน เนี่ยตัวทานเนี่ยมันจะไปนิพพานได้เลยนะถ้าทานเนี่ย ถ้าเรามีศีลสมบูรณ์แล้วเราทานเราจะไปนิพพาน เห็นไหม ทานยิ่งจึงเป็นผลยิ่งทานน้อยจึงเป็นผลน้อยเนี่ย เพราะว่าเราละการเบียดเบียนละการดูถูกการนินทาเราละได้หมดแล้วเราก็เป็นผู้บริสุทธิ์ เมื่อเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วทีนี้เราก็หาผลทาน คือเราจะทานออกในทุกสิ่งของโลกนั่นแหละถ้าเราทานหมดเขาจะให้เราหมดแต่ถ้าเราทานไม่หมดเราก็เขาจะให้เราไม่หมดนั่นแหละ ทีนี้เราก็มาอยู่ในผลของการที่เราต้อง ปลงต้องวางต้องให้ทานแก่เขานั่นแหละมีตาตั้งไว้เป็นทานมีหูตั้งไว้เป็นทานมีกายก็ตั้งไว้เป็นทานนั่นแหละ นั่นแหละมันจะพ้นโทษนั่นแหละมันจะพ้นทุกข์นั่นแหละมันจะสิ้นโทษสิ้นทุกข์นะ
แสดงว่าคนเรามีความเชื่อแบบผิดๆจึงได้ไปทำการสะเดาะล้างกรรมล้างเวรให้ตัวเองคิดว่าคนอื่นจะล้างกรรมให้ตัวเองได้ ทีนี้วิธีการเรียกว่าพิธีกรรมล้างกรรมนะ จึงจะส่งผลเสีย ให้แก่มวลมนุษย์ทั้งหลายที่หลงเชื่อว่ากรรมล้างได้ ก็เลยพากันคิดว่าโอ้กูไปสร้างกรรมฉันไปสร้างกรรมดีกว่าไม่ต้องไปทำความดีอะไรเดี๋ยวอีกสักหน่อยฉันจะไปบวช ล้างกรรมเดี๋ยวฉันจะไป ให้อาบน้ำมูกอาบน้ำมนต์ไปให้พระตีหัวตีอาอะไรให้เพื่อล้างกรรมให้กับตัวเองอย่างนี้ก็แสดงว่าวิธีการล้างบาปล้างกรรมให้มวลมนุษย์นั้นนะจะส่งผลให้มนุษย์นี่สร้างกรรมได้มากยิ่งขึ้น ใช่ไหม
สิ่งเขาเหล่านั้นมันไม่มีเลยแหละ ไม่มีในคำสอนของพระพุทธเจ้าเลยแหละไอ้ที่พวกไปล้างกรรมอย่างนู้นไปล้างกรรมอย่างนี้สะเดาะกรรมอย่างนู้นสะเดาะกรรมอย่างนี้มันไม่มีในเรื่องของพระพุทธเจ้ามันไม่มีในเรื่องของคำสอน คำสอนพระพุทธเจ้ามันจะมีอยู่ก็คือว่าให้ละความโกรธละความโลภละความหลงในตัวตนของตนเองเท่านั้นชำระตนนะให้มันสะอาดก็คือว่าละความโลภโกรธหลงที่ว่ามีทิฏฐิโมหะโทสะเนี่ย นี่แหละเราละโกรธนี่แหละเราละสิ่งที่มันไม่ดีนะ ไอ้ตรงนั้นมันไม่มีในคำสอนพระพุทธเจ้าเลยจึงนับว่าตรงนั้นไม่ใช่เลยมันตรงนั้นมันก็หลอกเราอะหลอกให้เราหลงเท่านั้นนะมันไม่มีอะไรในตัวนั้นนะ เราอย่าไปยึดติดมันในตัวนั้นให้เรามายึดเอาคำสอนของพระพุทธเจ้านี้มันจึงจะสำเร็จ
ทีนี้